สวัสดีนะครับญาติสนิทมิตรสหายสองมือล้วงกระเป๋านะครับล้วงเลยสองเท้ามาเดินตรงเดินตรงไงเดินตรงก้าวเข้ามานะคะวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์นะคะวันนี้เรามีอีเวนต์อะไร เรามีการทำสังฆทานนะครับเรามีวัตถุมงคลคือไอ้ไข่เราเชิญมาจากวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเรามีน้ำดื่มบริการเรามีอาหารนะคะ ไอ้ไข่ฝั่งซ้ายไหมคะ ครับจากวัดเจดีย์เลยครับเชิญฝั่งซ้ายได้เลยนะคะเรามีคาราโอเกะนะครับอ่าแล้วเราก็มีที่สำคัญไฮไลท์เลย
ห้องน้
ห้องน้ำห้าบาทเท่านั้นเรามาเริ่มงานที่อะไรเริ่มงานที่แม่ค้าสองท่าน สวยสุดเซ็กซี่คือครูอ้อมแล้วก็พี่เล็กของเรานะบริการน้ำไม่ได้น้ำธรรมดา น้ำอัดลมด้วยน้ำอัดลมยี่สิบบาทส่วนน้ำเปล่า สิบบาทอ่า ต่อไปนะคะอันนี้เลยเราปริ้นมาเลยคือเรียนเชิญบูชาไอ้ไข่โอ้โหสูงสองเมตรไอ้ไข่อาตามคุณโยมา เราก็มีเอ่อการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาเนาะถวายสังฆทานนะคะเพื่อการศึกษาให้กับโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์นะเดินตามครูมาลูกเราได้อัญเชิญเราได้นิมนต์เนาะพระพุทธเจ้านะคะมา เพื่อรับสังฆทานนะคะแล้วเราก็เราได้เดินตามมาลูกเราได้อัญเชิญนะคะไอ้ไข่จากวัดเจดีย์นะคะให้เราได้ซูมเนาะสวยงามสวยงามมากทุกสิ่งนี่สวยงามมากอันนี้คือไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ก็มาซูมเลยลูกไหมไอ้ไข่นะครับเราเอาองค์จริงมาเลยนะครับหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับไอ้ไข่บูชาเก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเดินตามมานะครับพร้อมกับแฟนคลับแฟนคลับส่งเสียงหน่อย เขาบอกว่าครูโยไปที่ไหนแฟนคลับจะตามไปที่นั่นนะครับเราก็มีเวทีสำหรับการร้องคาราโอเกะอ่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราไม่ได้นอนแน่นอนเพราะว่าอะไรเราจะยาวมันจะถึงเที่ยงคืนไปเลยนะอ่าเรามีเวทีคาราโอเกะกันฟงกันฝนเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะมาที่ Black Dog Black Dog นี่ถือว่าใครมางานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์เนี่ยจะไม่ได้เลยถือว่ามาไม่ถึงคือต้อง backdrop อันนี้อ่ะซูมเห็นปะ พญานาคพญานาคยังไม่ขึ้นอ่ะครูโยขึ้นได้เห็นปะ backdrop ที่สวยสดงามนี่คือหญ้าเทียมหญ้าเทียมอย่างดีนะคะก็คือสั่งมาจากพิมรี่พายนั่นเองก็คือน่าจะประมาณสองแสนเฉพาะหญ้าไม่รวมดอกไม้ดอกบานนี่มาจากคุณกุศรีน่าจะแสนแปด รวมทั้งหมด สามแสนแปดหมื่น บาทใน backdrop อันนี้นะคะต่อไปเป็นหมูน้ำตก หมูน้ำตกไม่ธรรมดา นักเรียนซูมไปที่ท่านผอวิรุธนี่คือท่านผอวิรุธถือว่าท่านเป็นผู้ทรงเกียรติในการบริการไม่ใช่ในในการเอ่ออะไรนะ ซื้ออุดหนุนเนาะอุดหนุนไงท่านผอวิรุธก็มาอุดหนุนกับร้านหมูน้ำตก ยี่สิบ บาท พิเศษ สามสิบ ในโลกนี้ไม่มีอีกแล้ว แถมโซดาด้วยนี่โซดาซาตาใจดีของเรานะคะอันนี้ก็เป็นข้าวไข่เจียวโอ้โห คนเจียวจนไข่จะไหม้อยู่แล้วเนี่ยเจียวกันเราใช้ไข่ไม่ได้เบอร์สามนะเบอร์ศูนย์แล้วเบอร์ศูนย์จริงๆคือแพงที่สุดเราแบบสุดยอดเลยเราเจียวไปเขย่าไปใส่ไปคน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 เชฟ master chef ก็ต้องยอมเพราะว่าข้าวไข่เจียวเราเด็ดจริงอะไรจริงต่อมาขอซูมไปที่คุณครูปิยรัตน์อยู่ไหนไม่มีไม่มาไปปักตะไคร้เนาะอันนี้เป็นยำลูกชิ้นรสเด็ด ถูกมากอะขอเปิดหน่อยเนาะอ่าวันนี้มาเองเฉลิมศรีเฉลิมศรีมาเองอันนี้สิบบาท ถูกมาก อันนี้ยำกี่ไม้ก็ได้ใช่ไหม กี่ไม้ก็ได้ไม้ละสิบบาทอ่ะไม่มีที่ไหนอีกแล้ว อ๋อสิบฟรีหนึ่งด้วยโอ้โหถูกจริงๆอ่ะสุดท้ายเนาะอันนี้ มาล่า มาล่าเริ่มต้นที่ไม้ละห้าบาท แซ่บแบบอาซูมแม่ค้าหน่อยโอ้โหคุณครูนั้นเลย มาล่า อร่อยมากครูโยจัดไปสองคนละเนาะ อ่ะ กลับมาวันนี้เพื่อนจะไปแล้วอ่ะตามมาเดี๋ยวส่งเพื่อนก่อนไปแล้วใช่ไหม เอายังหรอ อ่ะวันนี้ครูโยก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย